สสจิรวุฒิเนี่ยครับในฐานะที่ว่าปัญหาตอนนี้ปัญหารถวิ่งที่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยไม่ทราบสาเหตุจากอะไรบ้างครับ
ก็เนื่องจาก ตำบลคลองกิ่ว ได้อนุญาตทำโรงโม่หินนะครับ หลายโรง แล้วก็ โรงหินเนี่ย ระเบียบใหม่เนี่ยเขาจะไม่ให้ผาหินแล้วจะให้ใช้ที่โฉนดแล้วขุด เอาดินออกแล้วเอาหินล่าง ก็พอลงโม่หินมาเกิดที่ตำบลคลองกิ่วหลายโรงเข้าเนี่ย ปัญหาคือดินมันเยอะ5-6 เมตร ก็ขายดินราคาถูกเพื่อต้องการให้เอาดินออกแล้วก็จะ ได้ระเบิดหินข้างล่างเพื่อมาทำหิน จากที่ไม่เคยมีบ่อดินเลย ที่ผมขอใบอนุญาตจากอุตสาหกรรมจังหวัดมาดูนะตอนนี้ประมาณ10 บ่อ ที่ขออนุญาตจากอุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรีเราที่ส่งมาให้ผมดูเนี่ย10 บ่อ นะครับแล้วก็ ปัญหาก็ที่เจอมากตอนนี้ก็คือ เนี่ย10 บ่อเลยนะครับผมอยู่ในเนี้ย10 บ่อใบอนุญาตจากอุตสาหกรรมให้
อืม
นี่ปัญหาก็คือรถจากที่มาเอาดินในพื้นที่เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นรถจากนอกพื้นที่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถจากชลบุรีแล้วก็แถวพนัสแถวพันทองเพราะว่าบ่อดินที่พนัสที่พรทองหรือที่พนัสเนี่ยก็จะขายเที่ยว1,000 กว่า แต่ที่นี่ขายเที่ยวตก400-500 บาท รถก็เลยแห่มาเอา ไม่ใช่น้อยเลย ไปตรงแต่สายตั้งแต่บางนาตราดจนถึงสมุทรปราการก็ส่งมารถมาตรงนี้แล้วเป็นรถ18 ล้อทั้งนั้น นะครับ มันก็สร้างปัญหาให้กับคนพื้นที่ในตำบลคลองกิ่ว ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คนที่ใช้เส้นหลัก344ของ เส้นชลบุรีมาจากระยองเนี่ย มาบ้านบึงเนี่ยก็ผลกระทบด้วยเพราะว่าใช้รถเยอะมาก แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยยังกฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้ ทุกกันไม่เยอะแล้วก็ยังมีผ้าใบข้อคุม เดี๋ยวนี้ผ้าใบก็ไม่คุมแถมมองลงไปเนี่ย เลยข้อเข้ามาอีก
ครับครับ
ในสายตาผมก็ทำรถบรรทุกอยู่นะ ผมว่าเกินแน่นอน แล้วสำคัญที่สุดก็คือผ้าใบก็ไม่คุม แล้วก็เป็นเจ้าถนนด้วยวิ่งขวาตลอด ซึ่งประชาชนก็ร้องเรียนผ่านทางผม ผมก็ได้เรียกผู้ประกอบการจนรถบรรทุกจากบ่อดินมาคุยกันที่สภ.บ้านบึงโดยมีตัวแทนของผู้ บ่อดินกับรถบรรทุกมาแล้วก็มีพยานกับมีผู้กำกับบ้านบึงผู้กำกับ ทองกิ่วมาคุยกัน ก็จะช่วยกันคุมผ้าจากวันที่1นะครับแล้วก็ ไม่ตกรถพิชิต จากวันที่ตกลงกัน ก็ไม่ได้คืบหน้า เอาผมเป็นผู้แทนไปนั่งฟังเพื่อเป็นสักขีพยาน เหมือนกับเอาผมไม่หลอกด้วย นะครับขนาดผู้แทนไปนั่งฟังก็นั่งไกล่เกลี่ยเพื่อให้หาข้อสรุปกันเพื่อให้อยู่กันได้สองฝ่ายตั้งแต่ผู้ประกอบ บ่อดินผู้วิ่งรถดินจนประชาชนที่ใช้ดินนี้ก็เราอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหม
ครับ
แต่สุดท้ายก็ไม่ทำอะไร นะครับวันที่ผมไปประชุมสภาเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ผมก็วิ่งไป 10 ล้อที่วิ่งอยู่ในมุมขวาเนี่ยแถมไม่คุมผ้าใบไม่ว่าแถมหลังเต่าไปอีก
ครับ
ผมก็ถ่ายรูปส่งให้ดูอย่างนั้นนะผมก็บอกว่าทำไมไม่ปฏิบัติตามที่ตกลงกัน เนี่ยแล้วก็ชาวบ้านก็ร้องเรียนมานะครับอย่างวันนี้ผู้ใหญ่ต้อมหมู่ 3หนองแกก็ถ่ายรูปส่งมาอีกสายหนองแกก็วิ่งกันออกพวกออกสายพันทองก็ออกซอยจะลัดเส้นบ้านบึงพวกที่ไปชลบุรีมาตราดก็ยาวเส้น34นะครับผมก็บอกตำรวจว่า กฎหมายไม่เป็นอะไรแต่ก่อนนี้เห็นทุกเนี่ยจับกันแหละเดี๋ยวนี้ไม่เห็นจับเลย นะครับแล้วก็เราก็ไม่อยากจะไปรังแกผู้ประกอบการรถบรรทุกเพราะว่าก็ทำหากินนะ
ครับ
แต่ว่าการทำงานอย่างเงี้ยควรจะ ให้อยู่ถ้อยทีอาศัยกันและกัน ระหว่างผู้ประกอบการกับผู้ที่ใช้ถนนเส้นนี้แล้วก็ประชาชนที่ใช้ทุกวันนะครับ ในฐานะเป็นผู้แทนราษฎรเขตนี้ด้วยเราเห็นความไม่ถูกต้องด้วยนะครับก็บอกหน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่ควบคุมตรงนี้ ตั้งแต่เป็นขนส่งก็ดี นะครับแล้วก็ตำรวจก็ดี ช่วยบังคับใช้กฎหมายกันหน่อยนะครับผม